เจลยาแมลงนี่มันตัวเด็ดๆครบจบในขวดเดียวเลยอะจัดมาหน่อยดิพวกหนอนเพลี้ยเนี่ยจัดมาเลย
ต้องตัวนี้เลยค่ะแซดบาตินนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่อะบาเมกตินที่ราคาถูกค่ะ แต่เป็นอะบาเมกตินที่เนื้อยาดีที่สุดจากบริษัท แซด ยู ค่ะ ตัวนี้เป็นแซดบาตินสูตรของไทยยงเองเลยนะคะนะ รับประกันว่าเนื้อยาดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะได้ทั้งป้องกันและกำจัดทั้งหนอนเพลี้ยแล้วก็แมลงบินเลยค่ะ เพลี้ยไฟเนี่ยเก่งเลยนะคะนะ พวกหนอนเจาะหนอนใยผักหนอนชอนใบได้ทั้งหมดเลยค่ะหนอนเพลี้ยแมลงบินนะคะ จบในขวดนี้ขวดเดียวเลยค่ะ เป็นยาแมลงที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ ใครใช้บาตัวไหนมาแล้วไม่ตายนะคะลูกค้าแนะนำเลยว่าให้ลองตัวนี้ค่ะ เป็นเนื้อยาเกรดพรีเมียมเลยตายดีจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครเจอปัญหาเรื่องแมลงดื้อยานะคะ ลูกค้าแนะนำเลยว่าให้เอาตัวนี้ไปสลับกลุ่มกันได้เลยค่ะแซสวิมขวดนี้เลยนะคะนะเขาจะเป็นสารไดคลอวอสค่ะ ซึ่งเป็นสารที่มาแทนตัวคลอไพริฟอสที่โดนแบนไปนะคะไดคลอวอสเนี่ยก็เก่งไม่แพ้กันเลยค่ะ คุณภาพก็คือเทียบเท่ากันเลยนะคะนะครอบคลุมแมลงได้หลากหลายมากๆ ทั้งแมลงปากกัดปากดูด ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยนะคะ เก่งเลยพวกแมลงดื้อยาราดลงดินก็ระเหยเป็นไอค่ะ หรือว่าใช้ฉีดพ่นก็ได้เหมือนกันนะคะสองตัวนี้เป็นสารคนละกลุ่มกันสามารถสลับกลุ่มกันได้เลยค่ะ อัตราใช้นะคะประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ฉีดพ่นไปได้เลยค่ะ ทุกพืชทุกช่วงเป็นสูตรเย็นค่ะ